Hearing me fall in love. Not with him, not with the past, but with no shove. Hearing me fall in love. Not with then, not with what was, but with no shove. Hearing me fall in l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 ove.
สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะเป็นการทำนายดวงความรักรายเดือนนะคะให้ผลในช่วงเดือนพฤศจิกายนทั้งเดือนการทำนายเป็นการทำนายรวมนะคะยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคลแนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้นส่วนใครนะคะต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มหรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซีหรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือหรือสนใจในเรื่องของชื่อมงคลเสริมดวงสอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะส้มฝากกด subscribe นะคะฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยค่ะสำหรับชาวกรกฎส้มต้องบอกก่อนว่าลำพังเพียงดาวศุกร์เนี่ยนะคะไม่ได้อยู่ในเรือนที่ไม่ดีกับคุณเลยนะเพียงแต่ว่านะคะดาวที่สำคัญกับคุณมากๆนะคะซึ่งเป็นดาวหนักดาวใหญ่ก็คือดาวเสาร์เนี่ยไปอยู่ในเรือนมรณะนะคะดาวเสาร์เนี่ยคือเอ่อเป็นดาวเจ้าเรือนเนื้อคู่คู่ครองเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิของคุณแล้วไปอยู่ในเรือนมรณะคือเขากลับมาอยู่ในเรือนมรณะไปจนถึงกุมภาเลยนะคะไปจนถึงกุมภาปีหน้าเลยเพราะฉะนั้นก็เป็นเป็นเรื่องที่คนมีคู่อาจจะต้องระมัดระวังความเปราะบางในความสัมพันธ์แหละนะคะพยายามประคับประคองความสัมพันธ์นะอย่าใช้อารมณ์นะเอาจริงๆมองว่าชาวกรกฎก็มีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงๆอยู่เนาะ <laughs> แต่ก็ขอให้ใจเย็นๆนะคะแล้วก็ในส่วนของคนโสดคนโสดเนี่ยส้มมองว่าคุณอาจจะพบรักใหม่ๆได้นะคะแต่ก็อย่ารีบตัดสินใจค่อยๆพิจารณาดูไปก่อนนะคะถ้าถ้ามันผ่านได้คบได้คุยแล้วมันผ่านช่วงกุมภาปีหน้าไปได้ก็จะดีนะคะเอ่อสำหรับคนที่เป็นโสดเนี่ยก็อาจจะเจอคนที่อายุน้อยกว่าหน้าเด็กกว่าได้นะคะหรือเจอคนที่เอ่อเหมือน คนในละแวกใกล้เคียงแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะ พี่ๆน้องๆญาติๆหามาให้แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน หรือเป็นคนที่มีลักษณะเขาเป็นคนรักครอบครัว อ่ะเราก็เป็นคนรักครอบครัว เขาก็เป็นคนที่รักครอบครัวแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน อืมนะคะ อันนี้นะคะ ดาวจันทร์ดาวศุกร์ นะคะ ใน ราศีกรกฎดูได้นะคะ แล้วก็ไพ่อาจจะเกิดขึ้นสลับกันได้นะ นะคะ เริ่มจาก คนมีคู่ทั้งผูกมัดและไม่ผูกมัดชัดเจนและไม่ชัดเจน มีคนที่คบหรือคุยกันมามากกว่าหกเดือนขึ้นไปถือว่ามีคู่นะคะ มาดูรวมกันตรงนี้ได้เลย ใบแรกนะคะ ขึ้นไพ่ The Lovers หัวกลับสำหรับคนมีคู่บอกเลยว่า จากที่ฝ่ายหญิงอ่ะ อ่า ฝ่ายหญิงเนี่ย อันนี้ดูได้ทุกเพศเลยนะ เพียงแต่ว่าทางใดที่มันมีความไว้ มีความเป็นผู้หญิงมากกว่า เขาจะ ไม่ได้ให้โอกาส เออ ไม่ได้ให้โอกาสอีกฝั่งหนึ่ง อืม นะคะ หรือให้โอกาสแต่ เงินต้องถึง ไม่รู้สิ ก่อนหน้านี้มีใครทำอะไรผิดหรือเปล่า ใช่ปะ แอบ คุณส้มคือแพ้เสียงในหัวเลยอะ สี่เหรียญ เออ เพราะฉะนั้นในเมื่อความสัมพันธ์อะ มันมีใครทำอะไรผิดมาก่อนหน้าเนี้ย ณ ตอนเนี้ย ถ้าคุณอยากให้ฉันคืนดีกับคุณ หรือให้โอกาส เงินต้องมาแล้ว ส้มพูดตรงๆนะอันเนี้ย มันตรงมาก มันตรงมากเสร็จจนต้องพูดออกมานะคะ เออ เงินมา บอกเลยว่าเงินมันต้องพอ เงินมันต้องมา อารมณ์ประมาณนี้เลย เนี่ย ขึ้นไพ่ Justice หัวกลับ ถ้าไม่งั้นจบ หลายคู่ต้องบอกว่ามัน เป็นอารมณ์ที่แบบว่าเปราะบางจริงๆนะคะ ซึ่งส้มก็อยากให้คิดดีๆค่ะ อย่าไปทำตามไพ่มาก อย่าให้ไพ่กำหนดชีวิตเรา ถ้ามันไม่ดีอ่ะ เรายังประคับประคองกันได้ในหลายๆคู่นะ ยังประคับประคองกันได้นะ เออ เงินถึง ใครทำอะไรผิดก็ง้อไป ด้วยเงิน <laughs> เนาะ นะคะ เพราะว่าส้มมีความรู้สึกว่าในเนี้ย อีกฝ่ายนึงอาจจะยังอยากเก็บความสัมพันธ์ไว้นะ ถ้าอยากเก็บความสัมพันธ์ไว้หมดอะนะคะ เงินมันซื้อไม่ได้ถ้ามันไม่มากพอ ถ้ามันต้องมากพอ แล้วไม่ไม่งั้นมันก็จบได้จริงๆนะ อันเนี้ย เออ มันเป็นการดัดเส้นดัดนิสัยแหละ เอาง่ายๆนะคะ เพราะอึดอัดมากและอีกฝ่ายหนึ่งอะ อยู่แบบอึดอัดมากแล้ว แปดดาบ อึดอัดจริงๆนะคะ แล้วก็รู้มาตลอด รู้ทุกเรื่องด้วยนะคะ ฝ่ายที่รู้แล้วมีเซนส์แล้วจับได้เนี่ยนะคะ โดยที่ไม่อยากให้โอกาสอีกแล้วแหละ แต่พูดเรื่องเงินไปอย่างนั้นน่ะ นะคะ จริงๆแล้วอ่ะ ไม่ได้ ไม่ได้อยากได้เงินอะไรเท่าไหร่ แต่ดัดเส้นคน ดัดนิสัยคนนะคะ ว่าชีวิตมันต้องมีอะไรแลกเปลี่ยนหรือมีเงื่อนไข นะคะ ถ้าคุณอยากจะได้หมดได้ทุกอย่างโดยไม่ต้องแลกเปลี่ยนน่ะ มันเป็นไปไม่ได้คุณ อ่า นะคะ อีกฝ่ายหนึ่งเขาต้องการ ถ้าคุณอยากได้โอกาส คุณต้องเอาอะไรมาแลกเปลี่ยนในสิ่งที่คุณทำพลาดไป นะคะ ประมาณนี้เลยนะ ขึ้นไพ่ The High Priestess อืม รู้ทุกเรื่อง นะคะ ขึ้นไพ่ชาวมีน มีชาวมิถุน มีชาวมีน คือแบบ เรารู้อะ เออ นะคะ ขึ้นไพ่ชาวตุลด้วย คือเรารู้ เรารู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งอะทำอะไรที่ที่แบบ อาจจะนึกถึงเราน้อย อาจจะไม่ใส่ใจเราก็ได้ในความสัมพันธ์ปกติ นึกถึงเราน้อยไม่ค่อยใส่ใจเรา ทำให้เรารู้สึกเหมือนต้องขอความรักอยู่ตลอดเวลา หรือไม่ค่อยรับผิดชอบ ไม่ค่อยดูแลนะคะ ในอีกกรณีหนึ่งความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน คืออีกคนนึงไปคุยทั่วหมด ไปมีความสัมพันธ์ซ้อนไม่สนใจ อีกฝ่ายหนึ่งก็รู้แล้วนิ่งมานาน ถึงตอนนี้เป็นเวลาที่จะต้องแบบว่าเหมือนกับตัดสินใจแล้ว ในบางคู่มีในเรื่องของลูก มีการแบ่งสมบัติพัสถาน มีในเรื่องของลูกนะคะ ที่จะต้องมีการแบ่งกันนะคะ เดอะซันหัวกลับนะคะ ส้มต้องบอกเลยว่าถ้าประคับประคองกันไปก่อนก็ได้นะ เพราะว่ามันมีผลกับเด็กมากๆเลย นะคะ ในบางครั้งมันเป็นเรื่องของเดอะซันหัวกลับ เป็นเรื่องความดื้อ ของฝ่ายที่ทำผิดนั่นแหละ ดื้อไม่ยอมเปลี่ยนตัวเอง อ่า นะคะ มี มีลักษณะเป็นเด็กนะคะ หน้าเนี่ยไปละ หน้าเนี่ยไปแก่ละ แต่นิสัยเนี่ย ยังดื้อ ยังทำตัวเหมือนเด็ก ก็เลยรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ย ยังไงมันก็ต้องจบ มันไม่ไหวหรอก เออ หรือว่าเรารู้สึกว่ามันเหมือนกับมัน มันพัฒนาเป็นครอบครัวไม่ได้ เพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งไม่มีคุณสมบัติพอที่จะเป็นพ่อหรือแม่คน ส้มอ่านค่อนข้างหนักหน่อยนะคะ เพราะว่ามันขึ้นไพ่แบบนี้จริงๆนะคะ แต่ถ้าเกิดยังรู้สึกว่ายังพอจะประคับประคองกันไปได้ก็ ก็ ก็ลองดูเนาะ เออ นะคะ ประมาณนี้เลย เพราะว่าแต่ละคู่มันไม่เหมือนกันนะคะ ผู้ที่มีอิทธิพลนะคะกับ ชาวกรกฎ มีชาวธาตุใดราศีใดบ้าง คิดอย่างไรกับคุณนะ The Star หัวกลับค่ะ ชาวกุมนะคะ รู้สึกว่าไม่อยากคาดหวังอะไรกับชาวกรกฎแล้วนะคะ หรือว่าเขาไม่อยากให้ชาวกรกฎหวังมากกับเขา หวังว่าเขาจะเป็นคนดี หวังว่าเขาจะ support คุณ เออ ไม่อยากให้คาดหวัง เพราะว่าอะไรเขาทำไม่ได้ ก็ได้นะคะ เป็นแบบนี้ก็ได้ Ten of Wands ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ถ้าความสัมพันธ์ดีๆอ่ะ เขารู้สึกเขาเหนื่อยมากๆเลย ทุ่มเททำเพื่อคุณมานาน รู้สึกเหนื่อยจนอยากที่จะแบบ ไม่อยากไปต่อ เพราะเขาเหนื่อยเหลือเกิน ขีดจำกัดคนเราไม่เท่ากันนะคะ ในอีกกรณีหนึ่งคือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เขามีอะไรปกปิดปิดบังคุณค่ะ อาจจะไม่สม่ำเสมอในการพูดการคุยด้วยนะ ทั้งๆที่เลยหกเดือนมาแล้วเนี่ยนะคะ Six of Cups นะคะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกค่ะนะคะ เอามีเรื่องรักครั้งเก่า เออ เขาอาจจะเป็นคนรักเก่าที่แทรกเข้ามาในความสัมพันธ์ นะคะ หรือความสัมพันธ์ของเขาและคุณยังดีอยู่ แต่ทางเขาก็มีในเรื่องของความรักเก่าเข้ามาด้วยก็ได้ หรือชาวธาตุน้ำนี่อาจจะเป็นคนรักเก่าของคุณเองก็ได้นะคะ เอามาดูกัน ถ้าเกิดไม่ขึ้นราศีคนของคุณมาดูตรงนี้ได้ทุกราศีนะคะ ผู้ที่มีอิทธิพลกับชาวกรกฎค่ะ ในกรณีแรกนะคะ ส้มมองแบบนี้ว่าตัวเขาเนี่ยพยายามทำดีกับคุณ พยายามชวนคุณไปทานข้าวโน่นนั่นนี่ พยายามพัฒนาความสัมพันธ์ แต่ในบางครั้งเขาก็ทำตามใจคุณไม่ได้ทุกอย่าง ไม่ได้ตามที่คุณคาดหวังทุกอย่าง เพราะขีดจำกัดเขา เขาเป็นคนไม่ได้มีพลังงานไฟ ในการงานในการ support อะไรแบบนี้ ไม่ได้ ไม่ได้เท่าชาวกรกฎ คือตามชาวกรกฎไม่ทัน มีพลังงานเฉื่อยที่มากกว่า เขาไม่อยากให้คุณคาดหวังกับเขามาก แต่เขาก็พยายามนะ จนแทบจะหมดแรงแล้วนะคะ อืม อันนี้อาจจะต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกันเนาะ ในอีกกรณีหนึ่งคือความสัมพันธ์ที่ไม่ปกติหรือไม่ชัดเจนนะคะ คือเขาไม่อยากให้คุณคาดหวังกับเขา เพราะว่าเขามีอีกคนหนึ่งอยู่ นะ เขาก็รู้สึกเหนื่อยกับความสัมพันธ์กับคุณ แล้วก็มีการบล็อกกับคุณไป แต่ว่าไม่ยอมบอกตรงๆ อาจจะแบบว่า ติดต่อคุยกับคุณไม่สม่ำเสมอ และมีการกลับไปหาคนเก่าทางเขาด้วยนะคะ เออ ช้ำไปเลยนะ เนาะ ส้มมองแบบว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันก็ไม่อยากไปต่อเนาะ ถ้าเรารู้ด้วยนะ ถ้าชาวกรกฎเจอแบบนี้ชาวกรกฎรู้นะ มีเซนส์แรงขึ้นไพ่อยู่นะคะ อ่า มาดูกัน คนโสด นะคะ โสดมีคนเก่า โสดมีคนคบหรือคุยไม่ถึงหกเดือนค่ะ โสดสนิทด้วยก็ได้นะคะ คุณรู้สึกว่า คุณยังไม่ได้มี passion กับใครเต็มที่เท่าไหร่ แต่ก็เก็บไว้คุย บางคนอาจจะสองสามคน บางคนอาจจะสี่ห้าคนนะ คุยไปก่อน บางคนก็ตัดทิ้งไปเลย ไม่โอเค ตัดทิ้งไป ส้มมีความรู้สึกค่ะว่า คุณ ชอบเก็บความสัมพันธ์ไว้ นะคะ ชอบที่จะคุยกับคนหลายๆคน แต่ถ้าคุณรู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้คุยกับคุณคนเดียว ทั้งๆที่เป็นแค่คนคุยนะ นะคะ ถ้าอีกฝ่ายหนึ่ง ถ้าคุณรู้ว่าเขาไม่ได้มาจีบคุณคนเดียว เขาไม่ได้เข้ามาหาคุณคนเดียว คุณตัดเขา แอบเอาแต่ใจอยู่นะ ชาวกรกฎนะ เออ นะคะ <laughs> นะคะ คุณค่อนข้างเครียดอ่ะ คุณ แต่คุณมีเซนส์แรง คุณรู้ แล้วคุณก็รู้ด้วยว่าคนที่เข้ามาหาคุณ หรือคนที่คุณเข้าไปหาเขา เขารู้ทุกเรื่อง เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดคุณเจอคนที่รู้ทันคุณมากๆ คุณอาจจะไม่ไปต่อนะ <laughs> คุณอาจจะไม่ไปต่อ ถ้าถ้าเกิดรู้ทันคุณด้วยแล้วก็แสดงออกด้วยอะ คุณจะไม่ไปต่อนะคะ เพราะคุณรู้สึกว่ามันทำให้ความสัมพันธ์มีปัญหาในระยะยาว <laughs> ประมาณนี้นะนะคะอ่าคนโสดที่มีคนเก่า มีคนเก่าที่ยังส่องคุณและยังเก็บคุณไว้ในใจคือชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน นะคะ แต่ว่าส้มมองว่าไม่ค่อยได้ take action อะไร คนเก่าอาจจะไม่ได้กลับเข้ามาหาคุณหรือคุณก็ไม่ได้อยากกลับเข้าไป นะคะในในคนเก่าเพราะว่าอะไรมีความรู้สึกว่าก็ก็อยากส่องอยากมองอยากรู้เรื่อง ในใจก็ยังคิดถึงอยู่แต่ไม่อยากกลับเพราะว่า เราไม่อยากละทิ้งความเป็นตัวเองอะ จะมีใครที่เข้ามาแล้วทำให้เรา ได้เป็นตัวเองเต็มที่ไหมเราต้องการแบบนั้นมันอาจจะไม่มีแล้วค่ะ ในช่วงพฤศจิกายนนะ <laughs> เนอะคุณก็เลยรู้สึกว่าเออคนเก่าไม่กลับเข้ามาก็ไม่เป็นไรไม่เอาก็ได้ <laughs> ประมาณนี้นะในส่วนของคนที่คนโสดที่มีคนคบหรือคุยไม่ถึงหกเดือนเนี่ยความสัมพันธ์เนี่ยต้องบอกว่ามันอาจจะหมด passion เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่ามันมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็ได้เออเราเรารู้สึกว่าเราไม่อยากเปย์เงินอีกฝ่ายอาจจะขอเงิน ซึ่งเรารู้สึกว่าอะไร ยังคบกันไม่ถึงหกเดือนแล้วมาขอเงินแล้วมาขอให้เปย์แล้วเรารู้สึกขี้เหนียว นะเรารู้สึกแบบเออไม่ไม่อยากเราก็เลยอาจจะตัดความสัมพันธ์ไปในช่วงกลางเดือนได้นะคะหรืออย่างที่บอกไปนะคะการที่มีคนคุยเนี่ยคือเรารู้สึกว่าเราอ่ะอยากคุยหลายๆคนอาจจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งก็ได้ไพ่อาจจะเกิดขึ้นสลับกันนะมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งอ่ะ <laughs> อยากคุยกับคนหลายๆคนแต่อีกฝั่งหนึ่งห้ามคุยกับคนหลายๆคนเหมือนเขานะ เขาจะตัดเลยเขาไม่ชอบแล้วห้ามทำตัวรู้ดีด้วยว่าเขาคุยกับใครบ้างห้ามทำตัวมีเซนส์แรง นะคะถ้ารู้ก็รู้เงียบๆอย่าแสดงออกถ้าแสดงออกเขาจะตัดออกจากสารระบบทันที <laughs> เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีในเรื่องราวแบบนี้พอคุยกันได้แป๊บหนึ่งก็ตัดออก หรือบล็อกกันไปฉ่ำอ่าประมาณนี้เลย นะคะชาววันอาทิตย์ชาวสิงห์นะคะที่ความสัมพันธ์อาจจะเปราะบางได้เนาะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู นะคะเออเป็นได้หมดแหละ <laughs> ส้มบอกแบบนี้เลย คนเก่าที่มีเกณฑ์อาจจะกลับเข้ามาเออส้มพูดเพิ่มเติมนะคนโสดที่มีคนเก่าอาจจะกลับเข้ามามีนะ มีมีมี ชาวมีน มีนเอ่อกรกฎพิจิกมีนกรกฎพิจิกชาวธาตุน้ำเพราะขึ้นไพ่หกถ้วย มีเกณฑ์มีเกณฑ์นะคะอืมมีจะมีแค่นี้ นะคะ ในส่วนของวิธีการวางตัวที่ดีนะคะ เพื่อให้ได้ความสัมพันธ์ดีค่ะ Two of Wands ส้มมองแบบนี้ว่าถ้าถ้าเลือกที่จะคุยอ่ะแค่เลือกที่จะคุยอ่ะคนโสดก็ต้องเลือกทีละคนคุยหลายๆคนไม่ได้หรอก เออจริงๆเนี่ยไอสถานะคนคุยเนี่ยไม่ควรมีเลยนะจะจีบก็จีบไปสักคนเดียว <laughs> นะคะเออจะจีบก็จีบไปสักคนเดียวไหม <laughs> จริงนะคะ คนมีคู่ให้รักเดียวใจเดียว มีความหวังมีพลังใจที่ดีให้แก่กัน นะคะ เออ คือ คือมองว่าความสัมพันธ์หลายๆความสัมพันธ์เป็นความสัมพันธ์ระยะทางไกล ซึ่ง คุณควรรักกับคนที่มีความหวัง มอบความหวัง มีอนาคตให้กับคุณ หรือตัวคุณเองถ้าอยากได้ใจใคร คุณต้องมีอนาคตให้กับเขาที่ชัดเจน คุณถึงจะได้ความรัก ถ้าคุณรู้สึกว่า เรารักกัน แล้วเราแค่มีความสัมพันธ์กัน แล้วเราไม่ต้องมีอนาคตให้ได้ไหม ไม่มี ไม่มี ไม่ได้ ไม่ได้ค่ะ คุณอยากได้ใจใครต้องมีอนาคตให้ ต้อง ต้องมีการวางแผนชีวิตให้เขาได้เห็น my my map ของเรา นะคะ เออ แล้วก็ ถ้าเรารู้สึกว่าอยากจะเลือกคนที่เข้ามาให้ดีอะ เราต้องเลือกคนที่ มี อนาคตเขามันชัดเจน เรารู้สึกว่าเราไปกับเขาได้ มีการคุยกันถึงเรื่องอนาคตได้ ประมาณนี้นะคะ มาดูกันในเรื่องของ ไพ่ Oracle นางฟ้าแนะนำอะไรนะคะ เห็นอะไรแนะนำอะไรนะคะ ในทางที่ดีนะให้กับชาวกรกฎนะคะ codependency ส้มมองว่าอันเนี้ยมัน มีมีอารมณ์ความโรแมนติกในหลายๆคู่ แต่ว่ามันเป็นเรื่องของความพึ่งพากันในเรื่องของสภาวะทางกายหรือทางใจที่มากเกินไปยึดติดกันเกินไป นะคะ หรือมันอาจจะมีในเรื่องของแบบเขาเรียกว่า มีความเสพติด มันถ้าเป็นไพ่เป็นลักษณะ The Devil คือเหมือนกับว่าเสพติดทางกาย นะคะมากกว่า จนอาจจะลืมเผลอมองไปว่า เอ้ยมันมีอะไรมากกว่านั้นที่ให้เราได้ดูได้มองว่า แล้วอนาคตล่ะเราจะใช้ชีวิตกันยังไงอะไรประมาณนี้ค่ะ เออ นะคะ บางทีมันก็มีเรื่องราวของมือที่สามเข้ามาด้วย แต่ก็ยังออกไปกันไม่ได้แบบนี้ค่ะ ซึ่งมันทำให้เจ็บปวดมากๆ ถ้ามันเป็นความสัมพันธ์ toxic นะคะ ก็แนะนำว่า อย่ายื้อดีกว่า แต่ส้มเข้าใจว่าหลายๆคนยังยื้ออยู่เพราะว่ายังยังติดยังเสพติดอยู่ ก็เอาเท่าที่เราไหวแล้วกันเนาะ เออ จะไปบังคับบังคาก็ไม่ได้เรื่องของใจนะคะ Forgiving and learning ถ้ายังคิดจะไปต่อกันก็เรียนรู้และให้อภัยกันค่ะ ง่ายๆ นะคะ เรียนรู้แล้วก็ให้อภัยกันถ้าคิดจะไปต่อ นะคะ อืม บางทีมันมีเรื่องของคนเก่ากลับเข้ามาด้วยนะคะ นะ ถ้า ถ้าเรียนรู้กันเป็นคนที่ดีขึ้นให้อภัยกันได้ มันก็ไปต่อกันได้นะคะ ส้มต้องบอกแบบนี้เลย นะคะ หรือคู่ที่มีปัญหากันเนี่ย มันยังไปต่อกันได้นะ เออ นะคะ ฮันนีมูนเนี่ย เออ พากันไปเที่ยวชวนกันไปเที่ยว มันจะดีขึ้นนะคะ เติมความหวานกันบ้าง ไม่ค่อยมีเวลาให้กันเลยนะคะ อืม ชวนกันไปเที่ยวค่ะ การชวนกันไปเที่ยวเนี่ยคือก็ก็คือต้องสื่อสารกันทางตรงเนาะเออนะคะเออชวนกันไปก็ต้องลดอีโก้นะเออชวนกันไปเที่ยวไปผ่อนคลายนะคะความสัมพันธ์จะดีขึ้นจริง อันนี้แนะนำเลยคนโสดนะคะถ้าเกิดว่าคนที่เข้ามาชวนคุณไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ส้มก็มองว่าค่อนข้างดีชวนกันไปเที่ยวเพื่ออะไร ชวนกันไปเที่ยวเนี่ยมองแบบนี้ว่า ยังไม่ต้องรีบเอ่อมีความสัมพันธ์แบบ ผูกมัดหรือลึกซึ้งหรือเรื่องบนเตียงอะไรแบบนี้ก็ได้นะแต่ไปเที่ยวเพื่อที่จะเป็นการศึกษาเขานะ เออศึกษาว่าแบบ เขาเป็นคนยังไงเออเนาะเวลาดูแล take care เขาเป็นคนยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะทำให้เราได้ได้คุยกันต่อหน้าได้มี eye contact เนาะนะคะแล้วก็ได้รู้ว่าแบบเออจริงๆแล้วเขาเป็นคนแบบไหนอะไรเงี้ยถูกใจเราหรือเปล่าอืมนะคะ มันต้องมีมันต้องมีคืออยู่ดีๆมันจะแบบ พัฒนาความสัมพันธ์เลยก็ไม่ได้นะต้องลองไปเที่ยวดูนะ มาดูกันในเรื่องของ ลักษณะของคู่แท้คู่ครองที่ดีนะคะว่าจะตรงกับคนที่เข้ามาหรือมีคุณมีอยู่อยู่แล้วหรือเปล่านะคะ โอเค เขาจะต้องเอาคนเก่าของเขาออก เขาจะต้องไม่ไปสานสัมพันธ์กับคนเก่าเพราะว่าขึ้นไพ่ Release Your Ex คู่แท้ของคุณคู่ที่ดีของคุณจะต้องไม่กลับไปสานสัมพันธ์กับคนเก่า นะคะเออไม่สานสัมพันธ์แบบคบกันอะเอออาจจะแบบแค่โอเคกับคนเก่าก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันอะไรเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยได้แต่แต่ถ้าเกิดกลับไปคบจะต้องไม่ใช่แบบนั้น นะคะคู่ครองที่ดีนะ เขาจะต้องรู้จักการวางตัวกับคนเก่า ว่าเออมันจะมาคุยกันตลอดเป็นไปไม่ได้หรือกลับไปคบกันอะไรเงี้ยมันไม่ได้เลยนะคะอืม ไว้ใจมีความไว้เนื้อเชื่อใจและมีความซื่อสัตย์เป็นคนมีความซื่อสัตย์เป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกไว้ใจก็ได้เออ เออ ส้มมองว่า เขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกอยากเป็นคนที่ซื่อสัตย์กับเขามากกว่านี้ก็ได้นะ เออมันจะต้องผ่านอุปสรรคไปแล้วก็มีความไว้เนื้อเชื่อใจกันมากขึ้นรวมถึงต้องมีความซื่อสัตย์ต่อกันด้วยนะคะแล้วคุณจะได้พบรักแท้รักแท้มาแน่นอนแต่ต้องเป็นในลักษณะแบบนี้นะ นะคะคือเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ ชัดเจนนะคะแล้วก็ไม่ไปต่อกับ คนเก่าจะต้องตัดคนเก่าออกให้หมดถ้าเกิดว่าเขาคิดจะไปต่อกับคุณนะคะขอบคุณชาวกรกฎนะคะ ขอให้ชาวกรกฎมีความรักที่ดีโชคดีในความรักทุกคนแล้วก็สุขภาพแข็งแรงไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
Ah,
Hey yeah ไปเจอกับรักที่ใดเออ ระวังตัวหน่อยนะครับ คุณกำลังตกหลุมของคุณเองครับฟ้าฟ้าผมแค่ยืนเฉยๆยังทำให้เธอสั่นก็เพราะผมรู้ทันก่อนเธอจะรักผมซะอีกนั่นแหละฮะแน่บอกว่าว่างแต่ไล่ดู story ทุกวันปากบอกไม่หวั่นแต่เจอหน้าผมก็ทำหลุดฟอร์มกัน จะบอกว่าไม่รู้ใจตัวเองก็ไม่เชื่อ เพราะภาษากายของเธอมันฟ้องแทบจะเขียนชื่อผมลงเสื้อ ใครกันแน่ที่เผลอใจไปก่อน ใครกันแน่ที่รอข้อความตอนนอนห้องระวัง